โอ้ ค่ะน้ำนมแม่ค่ะดีค่ะ ก็น่ะโอ้รับยังไม่ทั่วค่ะ ค่ะรับแขกยังไม่ทั่วดูดูทักทายรอบรั้วเลยออกมาแล้วถึง
เล่นเล่นตึ้มตึ้มตึ้มเออ
โอ้ยลื่น
เตะอ้าวเตะ
เออขาหลังโอ้ อ่าโอ้โห เออสง่ามากพี่
อ้าวขอชมหน่อย
ได้ครับ เชิญครับ
จันเจ้า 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 เมล เฟเมลเฟเมล
นี่คืออะไรอ๋อ
เฟเมล เรา
อันนี้เป็นตุ๊กตา
ห้าเดือน
ดุกดิกดุกดิกอะค่ะต้องใส่ถ่าน
จันเจ้าจันเจ้าเตะบอลเร็วจันเจ้ามาหน่อยเร็วโชว์โชว์โชว์เร็วโชว์เร็ว
สามร้อยค่ะ อันนี้เป็นแก้วน้ำ
เดดีเดดีปล่อยมัน นั่นเกินปล่อยมัน อันนู้นพี่ชายเขานู่น ดาวมงคล คอบราโกอเมริกา
พี่เดือน โอ้
คอบราโก
โอ้เดี๋ยวข่อยจิบแล้วใหญ่ตั้ง
มามามา เอามาโยนให้ ตัวนั้น
ตัวนั้นพี่เดือน
ตัวนั้นไม่ต้องดูนะตัวนั้นมาเลยมาที่นี่เลยตัวนั้นห่างๆเลยตัวนั้นไม่ได้
<laughs>
ตัวนั้นห่างๆเลย ตัวนั้นมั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 นไม่คุ้น
ดูตัวนี้ค่ะดูทางนี้ทางนี้
ดูดูตัวดูดูนู่นอ้าว้
โอ
ดาวมงคล
นานาชาติเหรอคะหรือว่ายังไง
เออ
อืม
เป็นหน่วยทหาร อีโอดีฝึกคอบราโกไทยอเมริกา
อ๋อ อืม
หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิด
โอ้ จันเจ้าโชว์ใหญ่และรับแขกอะไรจันเจ้า จันเจ้าคนเก่ง จันเจ้ารับแขก โอ้ยกลูกบอลโชว์แล้ว เออโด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 ทักทายทักทายเออ เออ ผู้หญิงค่ เพิ่งได้ห้าเดือนค่ะ โอ้ ค่ะน้ำนมแม่ค่ะดีค่ะ เฮ้ยน่ะโอ้รับยังไม่ทั่วค่ะ ค่ะรับแขกยังไม่ทั่วดูดูทักทายรอบรั้วเลยออกมาแล้วตึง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 มาแล้ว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  เพิ่งได้ห้าเดือนค่ะ เออ ชื่อในตัวรูปพรรณพระจันทร์ค่ะแต่ชื่อเล่นชื่อจันเจ้า ค่ะ เออ เออ ไปแล้วโอ้สำรวจรอบรั้วเลย ตัวเมียค่ะ อ๋อ อ่ะเตะบอลเตะบอลเตะบอล
ตึ้มเตะบอล จันเจ้า
โอ้โห
เจ้าอ่าเตะเตะเตะอ่าเล่นเล่นเล่นตึ้มตึ้มตึ้มเออ
โอ้ยลื่นล้มโอ้ย โอ้ยโอ้ยอายอายอาย อาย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  มีอายด้วยลื่นล้มมีอายด้วย ดูนะเหมือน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 ทักทาย ทักทายรอบรั้วเลย เออ เสียงเชียร์นะดูเสียงเชียร์ เออโอ้โห shake hand shake hand เออ ไม่ค่ะ เออ เออดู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 เขาทักทายนะทักทาย ทักทายทุกคนเลยโอ้เก่ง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  เออ
คุณแม่พี่หน่อยไหมสงสารคุณแม่
เออเก่ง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 เออดูดูดูทักทายทุกคนเลย
จันเจ้าจันเจ้าตึ๊บเตะเตะเออเยี่ยมเตะอ่าเตะ
เออ เออขาหลัง โอ้ อายเด้ อายเด้ โอ้ยอยากโชว์ซะหน่อยแต่ลื่นล้มก่อน โอ้ย โอ้ย
กล้วย กล้วยหรือย่ามัดเท่าไหร่
กล้วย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  กล้วยหวีละห้าสิบจ้า เอาละ อะไร อันนั้นมันคือ โอ้ โอ้ดูจันเจ้านะคะ
กินแล้วคนจะต้องกินก็เอามา
ข้าวโพดก็รอต้มให้ช้างเลยค่ะแต่กินดิบไม่ได้เดี๋ยวท้องอืดต้องต้มก่อน
ถึงสามแล้วมาเทลงเมื่อกี้หนึ่งลำหนึ่งลำ
โอ้ โอ้
มาแปดสิบเชือก
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะเป็นธรรมชาติของเขาแบบนี้เองค่ะ
เอามาตรงนี้นี่อันนี้อันนี้ดาวมงคลดาวมงคลกี่ปีแล้วดาวมงคล
โอ้พี่ดาวจะโชว์แล้วไหนพี่ดาวจะโชว์แล้ว ดาวมงคลห้าปีค่ะ
Years old ดาวมงคลเนมดาวมงคล
น้องก็รับแขกทางนู้นเอาเล่นใหญ่เลยเอา ส่วนพี่ก็จะมารับแขกเหมือนกันอ้าวหนึ่งสองสามพี่ดาว โอ้จันเจ้าขาจันเจ้าขา
เอาเอา ป้า ให้ให้ร้อยหนึ่งเมานี่ให้เขามาป้อน
ได้ค่ะได้ได้ค่ะได้ ไม่ไม่เป็นไรนั่นนี่ทำไม เนี่ยมาป้อนน้องดาวนี่ก็ได้ค่ะ อ่ะน้องดาว อ่ะน้องดาวโชว์หน่อยเร็ว หนึ่งสองสาม อ่ะมา อ่ะถ่ายรูปได้ค่ะถ่ายรูปได้ค่ะโอ้โห เออสง่ามากพี่เขาบอกสง่าอาจารย์เจ้าอยากโชว์ไหมล่ะอาจารย์เจ้าอยากโชว์ไหมล่ะ อาจารย์เจ้าขึ้นรั้วมาเร็ว โอเค เอาทางนู้นก็โชว์ใหญ่เลยค่ะไม่รู้จะดูทางไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูทางนู้นด้วย
กินได้ต้องบอก
ใครให้มูพี่เพิ่นเขามาปอนแม่เพิ่นทั้งนี้เดี๋ยวบอก โอ้โชว์ใหญ่เลย คนเล็กของเราโชว์ใหญ่เลยค่ะ อ่า เจ้าเอาดาวไปพุ่นเดี๋ยวไข่มูพี่เพิ่นเขามาปอนแม่แปลกทั้งนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวขยับโซ่แม่แป้งมาให้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถอดโซ่แม่เข้ามานี่ โอ้ยทำไมเตะแรงจังเลย ไปตามมาเร็ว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  อุ้ย เอามาเล่นทางนี้ เอามาเล่นทางนี้ลูกเอามาเล่นทางนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาวิ่งแล้ว โอ้ยกำลังตื่นเต้นค่ะกำลังตื่นเต้นกินกล้วยไม่ได้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดโซ่มาให้ค่ะ โอ้สนุกเขาล่ะ เออ เออ โอ้ลื่นล้มอีกนะน่ะ กำลังตื่นเต้นอยู่ค่ะ ตื่นเต้น เห็นเห็นแขกมาเยอะจันเจ้าตื่นเต้น เออ ดูทักทายทุกคนเลยดู โอ้ เออทักทายทุกคนเลยดู เออ ทักทายทุกคนเลยดูดูดู หนูจะทักทายทุกคนไม่ได้นะลูกหนูไม่กินอ่ะกล้วยนะ เออ โอ้ยลื่นล้มอีกแล้วเห็นไหมน่ะ <laughs> เอ้ยหูกลางหางชี้แล้ว เอาไหมลูกบอลนะเตะเตะแรงๆ เตะเตะหนึ่งสองสามไม่เตะ เออ มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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 จันเจ้าเอ้ย เสียกนะแม่ โอเคค่ะ ป้อนได้เลยค่ะ อ่าป้อนเลยค่ะ แม่เขาไม่เป็นไรค่ะ ป้อนเลย